ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือดอกลีลาวดี พันธุ์ขาวพวงค่ะ ต้นลีลาวดีนั้นนะคะ ก็เป็นไม้พุ่มขนาดกลาง พุ่มกลม เมื่ออยู่กลางแจ้ง จะออกดอกได้ตลอดปีค่ะ ดอกนะคะจะหอมตลอดทั้งกลางวันและกลางคืน วิธีการขยายพันธุ์เขานะคะ จะนิยมมากที่สุดเลยก็คือการปักชำค่ะ ลักษณะดอกของเขานะคะ จะเป็นแบบช่อกระจุกแยกแขนง ออกตามซอกใบบริเวณปลายกิ่ง ดอกของเขาจะมีสีขาว โคนกลีบดอกจะเชื่อมติดกันเป็นหลอด ปลายแยกเป็น5แฉก รูปไข่กลับ เรียงซ้อนเป็นวง เหลื่อมกันเล็กน้อย โคนกลีบดอกสีเหลือง ต้นลีลาวดีในด้านของความเชื่อนั้นนะคะ เนื่องจากในอดีตนั้นนะคะ ลีลาวดีเดิมทีนะคะ เขามีชื่อว่าลั่นทม ทำให้หลายคนนั้นนะคะ ก็เชื่อว่าเป็นไม้อัปมงคล ไม่ควรนำมาปลูกในบ้าน เพราะไปพ้องกับคำว่าระทม ที่หมายถึงความเศร้าโศกเสียใจ ซึ่งแท้จริงแล้วนะคะ คำว่าลั่นหมายถึงการละทิ้งแตกหัก และคำว่าทมก็หมายถึงความเศร้าโศก ดังนั้นนะคะ ลั่นทมจึงมีความหมายว่าการละแล้วจากความโศกเศร้า และในเวลาต่อมานะคะ จึงได้มีการเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นลีลาวดี เพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิด และความเป็นมงคลก็คือ ต้นดอกไม้ที่มีท่วงท่าอ่อนช้อยสวยงาม และส่งผลให้คนนิยมนำมาปลูกกันมากขึ้นนั่นเองค่ะ สรรพคุณทางด้านสมุนไพรนั้นนะคะ ฝักจะฝนทาแก้ริดสีดวงทวาร รากนะคะจะมีรสขมเมาเป็นยาถ่าย แก้โรคไขข้ออักเสบ ขับลม ดอกนั้นนะคะจะมีรสขม ใช้ผสมใบพลูกินแก้ไข้ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะคุณผู้ชมกับต้นลีลาวดี นอกจากจะมีดอกที่สวยงามแล้วนะคะ ก็ยังเป็นไม้มงคลอีกด้วย อีกทั้งนะคะยังมีสรรพคุณทางด้านสมุนไพรด้วยค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง Aranya Channel เข้ามากดติดตามกันแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ